สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องยูซุยมิสโมนะจ้าเนาะมื้อนี้มิสโมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการทำงานกะเช้าเนาะจ้ามิสโมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าการทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสกะเช้าในห้างเป็นในลักษณะใดเนาะจ้าอันนี้มิสโมมาเตรียมของหน้าร้านจ้าเตรียมงานหน้าร้านมิสโมมาทำความสะอาดตู้ฝรั่งเพิ่นก็เฮ็ดคือกันกับมิสโมค่ะอยู่ด้านหลังเพิ่นก็เฮ็ดงานขมักเขม้นคือมิสโมจ้ามิสโมก็เฮ็ดงานก้มหน้าก้มตาไปแต่เช้าจ้า มื้อนี้มิสโมเข้างาน6โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็ต้องได้ตื่นตั้งแต่ตี 5:40เนาะจ้าเนาะมิสโมก็เพื่อเวลา ล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำของมิสโมเนาะจ้าเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมิสโมก็เหลือเวลาในการเดินทางมาแล้วก็ขึ้นไปบนล็อกเกอร์ค่ะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนยูนิฟอร์มเนาะจ้าเนาะแล้วก็ลงมา ค่ะมิสโมก็ ตอนนี้มิสโมก็ใส่ราคาจ้าใส่ราคา calamar calamar แปลว่าปลาหมึกเนาะจ้าของประเทศฝรั่งเศสแล้วก็สลัดดันสลัดดันแปลว่าสาหร่ายเขียวสาหร่ายวากาเมะเนาะจ้าแล้วก็ chou chinois จ้ามิสโมใช้ในการ เฮ็ด ซูชิจ้า chou chinois ก็คือกะหล่ำบ้านเราจ้ากะหล่ำหัวบ้านเราเอามาใส่แล้วก็ผสมส่วนผสมต่างๆให้มันเป็นสลัดเนาะจ้าเนาะอันนี้มิสโมก็ใส่ราคาไปเรื่อยๆเนาะจ้าใส่จนว่ามันแล้วเนาะค่ะนี่แหละจ้าบรรยากาศการทำงานกะเช้าค่ะ ห้างเพิ่นก็เงียบเนาะค่ะได้ยินแต่เสียงพวกก๊องแก๊งก๊องแก๊งเนาะจ้าเนาะพนักงานแผนกนั้นแผนกนี้เพิ่นจัดของจัดเรียงสินค้าจ้าเฮ็ดงานขมักเขม้นกันเลยค่ะนี่แหละจ้าบรรยากาศของ ประเทศฝรั่งเศสค่ะมิสโมทำงานอยู่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ กว่าสิหาเงินได้เนาะจ้าเนาะ โรคภัยไข้เจ็บเพิ่นก็มาหามาถามหาเนาะจ้าเนาะแต่มิสโมก็ได้ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาจ้ามิสโมใส่หน้ากากมาทำงานเป็นเวลามากกว่า2ปีจ้าอยู่นี่ เบิ่งจ้าชมไปเรื่อยๆจ้าชมไปเรื่อยๆกับมิสโมว่ามิสโมเฮ็ดงานแบบใดเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็ได้ทำความสะอาดตู้เย็นแล้วก็เพื่อนๆในแผนกเพิ่นก็ได้จัดเขียงจัดหยังเนาะค่ะเตรียมความพร้อมในการเริ่มงานวันใหม่เนาะจ้าเนาะเฮ็ดจั่งซี้วนไปเนาะค่ะ ทุกๆมื้อจ้า มิสโมติดสลัดก็ใกล้แล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวมิสโมก็สิจัดเรียงสินค้า ที่เพิ่นเข็นรถไปนั่นก็คือแผนกปลาเนาะจ้าซูชิของมิสโมสิอยู่ตรงข้ามกับแผนกปลาค่ะ แผนกปลาของประเทศฝรั่งเศสซูชิกับปลาสิอยู่ตรงข้ามกันเนาะค่ะเนาะ ห้างเพิ่นสะอาดสะอาดค่ะท่านผู้ชมจ๋า สะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะสิมีพนักงานมาทำความสะอาดก่อนเปิดห้างคือกันจ้าเพิ่นสิขี่รถอยู่ในห้างเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นสิขี่รถ ทำความสะอาดจ้าขี่รถถูห้างขี่รถขัดห้างเนาะจ้าเนาะ พนักงานร้านปลาเพิ่นก็ใส่ชุดสีเหลืองเพิ่นก็ลากสินค้าออกมาจัดเรียงจ้าเพิ่นจัดเรียงสวยสวยเนาะค่ะเนาะ กว่าสิได้เงินเพิ่นมาเนาะจ้าท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่าดวงดีที่ว่ามิสโมอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ค่าครองชีพค่าแรงมันสูงเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็หลังจากที่มิสโม จัดเรียงสินค้าแล้วมิสโมก็สิมาล้างข้าวค่ะ มิสโมก็สิหุงข้าวตอนเช้าเนาะจ้าเนาะ มิสโมหุงข้าวแล้วมิสโมก็สิใส่สลัดไว้ก่อนสิเปิดร้านค่ะอันนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าเปิดห้างแล้วช่วงนี้ห้างสิเปิดเร็วนะจ้าห้างสิเปิด 8:30ค่ะ ปกติก่อนที่ช่วงโควิดสิมาห้างสิเปิดประมาณ 9 โมงค่ะปิด 2 ทุ่ม แต่ว่าช่วงนี้ห้างเพิ่นก็ลดการปิดมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ย่นการเปิดมาอีกครึ่งชั่วโมงจ้าเป็น 8:30ถึงทุ่มครึ่งเนาะจ้าเนาะ ลูกค้าก็เลือกจ่ายจับจ่ายสินค้าเนาะจ้าเศรษฐกิจของประเทศฝรั่งเศสนี่ดีเนาะค่ะเนาะ กลุ่มที่ตกงานก็มีเงินเดือนเงินของรัฐบาลสนับสนุนจ้า อันนี้ก็ได้ถึงเวลาเตรียมงานจ้าเตรียมของเตรียมปลาเนาะจ้าเนาะหลังจากที่ออกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครัวเล็กๆของบริษัทของมิสโมนี่ก็สามารถทำปลาอยู่ข้างนอกได้คือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันต้อง อุณหภูมิต้องถึงเนาะจ้าเนาะในการทำปลาคืออุณหภูมิต้องเย็นบ่สามารถที่จะเป็นอุณหภูมิร้อนได้เนาะจ้าเนาะตามกฎหมายของฝรั่งเศสได้ 4.5 หรือ 4.7 นี่แหละจ้ามิสโมจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะความเย็นของปลาเนาะจ้าเนาะอุณหภูมิของปลา แต่อันนี้ บริษัทมิสโมสิถัวเฉลี่ยสิอยู่ที่ อุณหภูมิ 2 องศาเศษๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เชฟเพิ่นก็ตัดปลาค่ะมิสโมก็ได้โอกาสมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ฟิเลปลาค่ะอยู่นี่เพิ่นเอิ้นฟิเลปลาคือว่าตัดปลาออกเป็นชิ้นจะเตรียมชิ้นงานไว้ตัดซูชิเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะสวยงามมากเลยค่ะการตัด การฟิเลปลานี่มันสิเป็นก้างติดหนังอ้วนเนื้อติดหนังอยู่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องแซะออกมาเนาะจ้ะหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่า เอาปลาไปเฮ็ดปลาบดหรือว่าปลาสับก็เอาช้อนมาขูดเนาะค่ะช้อนขูดก้างเลยแต่ว่าบริษัทของมิสโมบ่มีครัวร้อนเนาะค่ะเนาะก็เลยได้ถิ้มเนาะค่ะอาทิเช่นหัวปลาจั่งซี้บริษัทของมิสโมก็ได้ถิ้มออกไปค่ะ แต่ว่าคันเป็นเมืองไทยก็เอาสามารถมาทำ ปลา หัวปลานึ่งบักนาวได้เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นการเฉาะก้างกลางค่ะเฉาะให้เนื้อมันออกน้อยที่สุดเนาะค่ะเนาะสาเหตุที่เอาทิชชู่มากดไว้เพราะว่ากดให้ก้างมันดีดขึ้นค่ะแล้วก็ให้มีดเราส่วน เด้งก้างออกมาได้เร็วเนาะค่ะเนาะ กดก้างปลาค่ะกดก้างกลางให้ก้างมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการตกแต่งปลาจ้ะ เชฟท่านนี้เพิ่นพยายามที่สิบ่จับปลามากมายเนาะจ้าเนาะเพราะว่าคันจับปลาหลายกลับไปกลับมามันแตกจ้ะเชฟเพิ่นชำนาญเนาะจ้าเพิ่นก็สิใช้ในการหมุนเขียงเลยจ้า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการหมุนเขียงแบบนี้ก็สิลดการจับเนื้อปลาเนาะจ้า ลดการคาวค่ะ คันเราจับปลา ปลามันเป็นมันมากเนาะจ้า มันยากต่อการทำงาน เพิ่นก็ อันนี้ เอาก้างท้องออกเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไปช้าๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ชมไปเรื่อยๆกับมิสโมนะคะ อยู่ประเทศฝรั่งเศสค่าแรงมันสูงเนาะจ้าเนาะ ค่าแรงก็เทียบกับบ้านเราก็สามเท่าเนาะจ้าเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำ ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศฝรั่งเศส การทำงาน 35 ชั่วโมงเนาะจ้า เป็นแบบว่าแรงงานขั้นต่ำ ค่าแรงขั้นต่ำเนาะจ้า สิถัวเฉลี่ยอยู่ 1,050 ยูโรจ้า กะว่ากันไปเนาะจ้าเนาะ ความยากง่ายของงาน การปรับลดปรับเปลี่ยนราคาเนาะจ้าเนาะ สามารถปรับราคาขึ้นได้เนาะจ้าเนาะ ค่าแรงของเราปรับขึ้นไปเป็นไตรมาสไตรมาส แล้วแต่บริษัทนั้นๆที่สิพิจารณาความสามารถของเราเนาะจ้า อันนี้คือแรงงานถูกต้องตามกฎหมายค่ะ แต่ว่าแรงงานมืดมิสโมบ่ฮู้เนาะค่ะ แต่ว่าเขาก็น่าสิได้หลายอยู่แรงงานมืด อันนี้มิสโมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะ แต่ว่ากลุ่มของมิสโมก็ได้เงินเดือนที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำจ้า เห็นบ่จ้า เพิ่นสิไสก้างออกเนาะค่ะ อันนี้คือการแต่งปลาจ้า ให้เนื้อปลามันออกน้อยที่สุดเนาะค่ะเนาะ ปลาเพิ่นสีสวยสวยค่ะท่านผู้ชมจ้า เบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งกับมิสโมค่ะ มิสโมพยายามที่จะอธิบายหน้าที่การงานของมิสโมให้เบิ่งเนาะจ้า ว่าความยากง่ายของงาน มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมิสโมเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าในงาน แล้วก็งานเฮ็ดงานอยู่ฝรั่งเศสนี่มันยากมันง่ายจ้า งานของมิสโมค่อนข้างว่าสิง่ายจ้า เพราะว่างานมิสโมอยู่ในห้าง แต่ว่าการเฮ็ดงานอยู่ในห้าง คือว่ามิสโมเป็นครัวเปิดเนาะค่ะ ลูกค้าสามารถย่างผ่านหรือว่าส่องเข้ามาผ่านกระจกได้ คือว่าความสะอาดเราต้องเป็นที่หนึ่งจ้า การรักษาความสะอาดจ้า อันนี้เชฟเพิ่นก็แต่งท้องปลาจ้า ให้เนื้อมันออกน้อยที่สุดค่ะ เห็นบ่ สวยงามบ่จ้าท่านผู้ชม พอแต่งแล้วมิสโมก็สินำเสนอในส่วนของงานปั้นจ้า เห็นบ่ อันนี้บริษัทของมิสโมปั้นสวยงามมากเลยจ้า นี่หน้าร้านจ้า สำหรับหน้าร้านที่เอาออกมาขายเนาะค่ะเนาะ งานที่ปั้นอยู่ข้างในก็เอามาขาย ช่วงนี้เป็นปั้นเสร็จแล้วนะจ้าเนาะ ก็เอางานออกมาขายให้ลูกค้าเลือกชมเลือกซื้อเลือกหาได้เนาะจ้าเนาะ รสชาติถูกปากของฝรั่งค่ะ รสชาติถูกอกถูกใจเนาะจ้าเนาะ อาทิเช่นซอส ซอสนี่ก็เอาแบบซอสศรีราชามาผสมกับมายองเนสเนาะค่ะเนาะ ให้สิมันมีแบบความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆจ้า แล้วก็ความมันของมายองเนสเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มิสโมต้องขออนุญาตไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย